ผิวแห้งในผู้มีภาวะมดลูกโต มดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซีสต์รังไข่แก้ได้อย่างไร ผิวแห้งปัญหากวนใจของหลายๆท่านที่ กำลังหาวิธีรักษาอยู่นะครับ สาเหตุหลักๆนั้นก็มาจากร่างกายของเรานั้นมีภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังนั่นเองนะครับ จาก อี พี ที่หนึ่งผมได้พูดให้ฟังนะครับว่าสาเหตุการเกิดโรคโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงของเรานั้นเกิดมาจากภาวะร่างกายของเรานั้นมีไขมันในเลือดค่อนข้างสูง หรือไขมันในเลือดสูง หรือเลือดจาง หรือเลือดค่อนข้างจางเป็นเวลานานติดต่อกัน มันจะทำให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นย้อนกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเอง แล้วก็จะเกิดร่างทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบภายในเรื้อรังนะครับ เกิด การอักเสบนะ เกิดความร้อนขึ้นมา สิ่งที่ตามมาก็คือทำให้เราต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อย ดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อย ทำให้น้ำไปเลี้ยงเซลล์ผิวของเราไม่เพียงพอ ความชุ่มชื้นของเซลล์ผิวของเรานั้นก็เลยไม่ดี เกิดผิวแห้งขึ้นมานะครับ อีกอย่างหนึ่งการที่เรามีภาวะเลือดจางนั้น จะเกิดมาจากการที่เราทานโปรตีนไม่เพียงพอนะครับ สารอาหารโปรตีนที่เราทานเข้าไปนั้นก็ผลิตไปเป็นน้ำเป็น เลือด เป็นเนื้อเยื่อ เป็นอวัยวะภายใน แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อ เป็นคอลลาเจน เป็นเอลาสติน ที่อยู่ในร่างกายของเรา และก็บริเวณผิวหนังของเรานั่นเองนะครับ สิ่งที่เราแก้ได้เลยนะครับ ก็คือนะฮะในคลินิกของผมก็มียาแผนโบราณนะครับ ยาชุดแรกก็เป็นยาชุดปรับสมดุลที่จะไปหยุดการอักเสบภายในเรื้อรัง ชุดต่อไปก็จะไปฟื้นฟูร่างกายของเรา ให้ระบบการไหลเวียนของเรานั้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ท่านทำได้เลยตอนนี้ก็คือนะครับ เราต้องไปแก้ ต้นเหตุก็คือไปหยุดการอักเสบภายในร่างกายของเรานั่นเองนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องปรับการอยู่กันกินใหม่นะครับ นะสิ่งที่เราทานนะครับ อาหารที่เป็นโปรตีน สิ่งที่ทานได้ก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชะลอดสีขาว เราทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผักนะคุณหมอ ผักก็ ทานผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลือง นะผลไม้ก็แอปเปิลกับฝรั่งนะฮะส่วนข้าวทานน้อยๆถ้าเป็นคนไข้ผมผมก็จะทานข้าวขาวสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้อง นะครับ แล้วก็หิวกินอิ่มหยุดไม่ให้อดนะครับ หิวกินอิ่มหยุดไม่ให้อด การทำแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ไขมันเลือดของเราค่อยๆลดลง ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ปัจจัยหนึ่งนะครับที่เป็นตัวการสำคัญก็คืออาหารแสลง อาหารแสลงก็จะเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งการอักเสบทำให้เกิดความร้อนในร่างกายของเราทำให้เราต้องดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อย ดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อย น้ำไปเลี้ยงเซลล์ผิวของเราไม่เพียงพอผิวเราก็จะแห้ง นะครับ เราสิ่งที่ อาหารแสลงก็คือสิ่งที่หมอไม่ได้พูดไปสิ่งที่หมอไม่ให้ทานนะครับมันเป็นอาหารแสลงนะสิ่งที่เราทานอยู่ถ้าทานประจำเราก็ค่อยลดปริมาณลงให้ลดลงถ้าเรายังไม่เจ็บป่วยมากมายนะครับแล้วก็ลดลงนะสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ อาหารแสลงนอกจากเราทานเองแล้วเราก็ได้รับจากสามีของเราเช่นเดียวกันนะครับผ่านการมีเพศสัมพันธ์อาหารต่างๆที่สามีของเราแฟนของเราทานเข้าไปนะครับก็ผลิตเป็นน้ำเชื้อเป็นอสุจิเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กันนะครับน้ำเชื้ออสุจิผ่านในผ่านเข้าไปในช่องคลอดของคุณผู้หญิงของเราคุณผู้หญิงของเราก็จะรับเต็มๆก็ดูดซับเข้าไปใช้ร่างกายของคุณผู้หญิงของเรานั้นก็เกิดการอักเสบภายในขึ้นมาสิ่งที่ตามมามันก็จะทำให้ผิวของเราแห้งนั่นเองนะครับผมก็ฝากทุกท่านไว้นะครับ